บทที่ แปดสิบเก้า การตอบแทนความเมตตา หนิงฉางจิ่วดึงกลอนไม้ ฝุ่นเริ่มจางลง ประตูเปิดออก ยืนอยู่ที่ประตูคือหญิงชราคนหนึ่งกำลังทิ้งไม้เท้าอยู่ หญิงชรามีผมสีเทา ใบหน้าเหมือนใบผักเหี่ยวเฉา ร่างผอมบางโค้งงอ โหนกแก้มยกขึ้นและปากห้อยลง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยริ้วรอยคล้ายน้ำค้างแข็งคล้ายรอยพับของใบบัว เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาขาวซีดจับจ้องชายหนุ่มในชุดขาวตรงหน้า เสียงของเธอสั่นเครือขณะพูดว่า ท่านอาจารย์หนิง กลับมาแล้วหรือ หนิงฉางจิ่วมองเธอจำไม่ได้ว่ามาจากถนนไหน จึงตอบเพียงสั้นๆว่า ไม่ สีหน้าผิดหวังฉายชัดบนใบหน้าของหญิงชรา อ๋อ ข้าเห็นควันพวยพุ่งออกมาจากปล่องไฟของท่าน นึกว่าท่านอาจารย์กลับมาแล้ว หนิงฉางจิ่วถามว่า ท่านต้องการเขามาทำอะไรหรือครับ คุณหญิง หญิงชรามองเขา พิจารณาเขาครู่หนึ่งแล้วถามว่า ท่านเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์หรือครับ หนิงฉางจิ่วตอบว่า ครับ ท่านขอให้ข้าบอกท่านได้หากต้องการอะไร หญิงชราโบกมือแล้วกล่าวว่า ไม่มีอะไรมาก ครึ่งปีที่แล้วหลานชายของฉันป่วย ท่านอาจารย์จึงรักษาเขาด้วยน้ำมนต์หนึ่งถ้วย ฉันอยากจะขอบคุณเขามานานแล้ว แต่เขาหายไปสองเดือนแล้ว หนิงฉางจิ่วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดอย่างจริงจังว่า ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก หญิงชรามองไปรอบๆบ้าน แล้วถามว่า เขาไม่อยู่ที่นี่จริงๆเหรอ ฉันคิดว่าจะพาแม่ไก่แก่มาสักตัว เพื่อให้หลานชายของฉันได้ไปแสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณของเขา หนิงฉางจิ่วหันไปด้านข้างเล็กน้อย หญิงชราเห็นเด็กหญิงนั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ มองเธอเหมือนลูกแมวในห้องที่แสงสลัว นางถามว่า ฉันจำได้ว่าท่านอาจารย์มีศิษย์สองคน เหมือนเด็กหนุ่มสีดองและเด็กหญิงหยก แต่ทำไมท่านกลับมาแล้ว ท่านอาจารย์ยังไม่กลับมาอีกล่ะ หนิงฉางจิ่วตอบว่า ท่านอาจารย์ยังยุ่งอยู่กับพิธีกรรมบางอย่างในเมืองหลวง พวกเรากลับมาเอาอุปกรณ์ประกอบพิธีกรรม และจะกลับในอีก สองถึงสาม วัน อ๋อ หญิงชราส่ายหน้าพลางพยักหน้า รอยย่นบนใบหน้าดูเหมือนจะลึกขึ้น เธอค้นหาในกระเป๋าที่เอว แล้วที่สุดก็หยิบจี้ที่ดูเหมือนกระดูกงาช้างออกมา เธอยื่นให้หนิงฉางจิ่วพร้อมพูดว่า นี่เป็นมรดกตกทอด ว่ากันว่ามีพลังวิญญาณอยู่บ้าง ถ้าท่านได้พบท่านอาจารย์ อย่าลืมมอบจี้นี้ให้ท่าน เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจที่ช่วยชีวิตหลานชายของท่านไว้ ข้าอายุมากแล้ว ถ้าท่านอาจารย์กลับมาคราวหน้า ข้าเกรงว่าข้าจะไม่ได้เจอท่านอีกแล้ว โอ้ พระเจ้า หญิงชราอุทานออกมาทันที สายตาของเธอกวาดมองเข้าไปในบ้าน ทันใดนั้นเธอก็เห็นดวงตาคู่หนึ่งที่เหมือนหมาป่าจ้องมามองเธออย่างตั้งใจ ร่างกายที่งอตัวสั่นเล็กน้อย ไม้เท้ากระทบพื้นสองครั้ง เธอก้าวถอยหลังจนแทบจะหายใจไม่ทัน หนิงฉางจิวเหลือบมองซูไปและอธิบายว่า คุณยายไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ นี่เป็นคนรับใช้ที่เราจ้างมา หญิงชราถอนหายใจด้วยความโล่งอก พลางพูดว่า สายตาของเด็กหนุ่มคนนั้นน่ากลัวจริงๆ ซูไปยืนนิ่งจ้องมองหญิงชราครู่หนึ่ง กำพลั่วไว้แน่นราวกับมีด บางทีเป็นเพราะหญิงชรารู้สึกขอบคุณหนิงชินสุย เขาจึงเก็บความโกรธเกรี้ยวใส่เธอ จ้องมองเธอครู่หนึ่ง หนิงฉางจิ๋วแสดงรอยยิ้ม และผายมือให้ซูไปออกไป ซูไปถันตัวกลับ แล้วเดินต่อไปเพื่อเติมฟืนลงในเตาผิง หญิงชราตั้งสติได้ มองเขาอย่างจริงจัง แล้ววางจี้ไว้ในมือ อย่าปฏิเสธ อย่าปฏิเสธ ถ้าข้าไม่ตอบแทนพระคุณที่ช่วยชีวิตนี้ กระดูกเก่าๆของข้าจะมุ่งหน้าสู่ทานเหลือง หนิงฉางจิ๋วรับจี้มาถือไว้แล้วกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นข้าขอขอบพระคุณท่านแทนท่านอาจารย์ หญิงชราดูเหมือนจะทำภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และรู้สึกโล่งอกมาก เธอถอนหายใจพลางกล่าวว่า ดีแล้ว ดีแล้ว หนิงฉางจิ๋วกล่าวว่า ท่านยายอยากรับทานข้าวไหม หญิงชราปฏิเสธ ไม่ต้องรอก หลานชายข้ารอข้ากลับบ้านอยู่ หนิงฉางจิ๋วไม่ได้พยายามห้ามปราม เดินทางปลอดภัยนะท่านยาย หนิงชินสุยตายไปแล้ว ท่านยังกล้ารับมรดกของหญิงชราคนนี้อีกเหรอ สู้ไปจ้องมองหนิงฉางจิ๋วด้วยความโกรธ หนิงฉางจิ๋วจึงโต้กลับว่า แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ บอกเขาถึงการตายของหนิงชินสุยเหรอ สู้ไปตอบอย่างเย็นชาว่า ยังไงก็ตาม เราไม่ควรรับมัน หนิงฉางจิ๋วไม่สนใจ หยิบจี้ขึ้นมาพิจารณาในไฟแล้วพูดว่า ท่านผู้เฒ่าพูดจริงนะ มันเป็นของดีจริง ๆ หนิงเสี่ยวหลิงถามว่า ศิษย์พี่ ท่านคงไม่แอบเอามันไปคืนหรอก หนิงฉางจิ๋วยิ้มพลางพูดว่า หนิงชิมสุยเกือบฆ่าเราตายแล้ว ถือว่าน่าสนใจ หนิงเสี่ยวหลิงรู้สึกสงสัย รู้สึกว่าศิษย์พี่ไม่ควรเป็นคนแบบนั้น หนิงฉางจิ๋วตัดพนักเก้าอี้แล้วพูดว่า ไปกินข้าวกันเถอะ สู้ไปกล่าวว่า แต่อาหารยังไม่เสร็จ หนิงฉางจิ๋วไม่ตอบอะไร แต่เอื้อมมือไปในช่องลับใต้เข็มทิศ หยิบถุงเงินออกมา ชั่งน้ำหนักในมือแล้วโยนให้หนิงเซียวหลิง พร้อมยิ้มแล้วกล่าวว่า พาพี่ชายไปกินอะไรอร่อยหน่อย หนิงเสี่ยวหลิงเปิดถุงเงิน มองดู ยิ้มเล็กน้อยเผยให้เห็นฟันขาวสะอาด ไม่สนใจเรื่องที่เขากินเหลือเฟือ พลางยิ้ม ตกลง สู้ไปยืนตะลึงงัน
หนิงฉางจิ่วหยุดมองเขาพลางพูดว่า เอาล่ะ แค่นี้ก่อนนะ กลับบ้านไปได้แล้ว อย่าให้นายท่านรอนาน สู้ไปพูดไม่ออก ไม่รู้ว่าหนุ่มชุดขาวคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ หนิงเสี่ยวหลิงเดินตามหลังมาพลางถามเบาๆ ศิษย์พี่ ท่านคิดว่าเขามีศักยภาพและกำลังพยายามฝึกตนอยู่หรือ หนิงฉางจิ่วส่ายหน้าเล็กน้อย ศิษย์พี่ไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอก ซูไปยืนนิ่งอยู่กับที่ ฟังเสียงไฟเผาฟืน มองไอร้อนระอุที่พวยพุ่งออกมาจากขอบฝาหม้อ พลางสบถอย่างหัวเสียว่า ไปตายซะเซียน ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามวันก่อนถึงวันสิ้นปี ใจกลางเมืองหลินเหอ ก็ประดับประดาไปด้วยโคมไฟและของตกแต่งหลากสีสัน เต็มไปด้วยบรรยากาศที่คึกคัก หนิงเซียวหลิงถอนหายใจ ข้างหน้ามีแต่บ้านทรุดโทรมแต่ตอนนี้ที่นี่คึกคักไปด้วยผู้คน ความแตกต่างนั้นช่างโดดเด่นจริง ๆ หนิงฉางจิ่วว่า โลกนี้เต็มไปด้วยปีศาจและอสูร หากไม่ใช่เมืองเล็กที่ถูกปกป้องด้วยภูเขาอมตะ ใครจะต้านทานการโจมตีจากภูตผีและภูตผีของภูเขาระลอกแล้วระลอกเล่าได้ มากมายย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนี้ พวกเขาพอใจเพียงแค่มีที่อยู่อาศัยและมีชีวิตรอด ชีวิตที่สงบและมั่งคั่งเช่นนี้ ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาสามัญส่วนใหญ่ปรารถนา หนิงเซียวหลิงหัวนึกถึงภาพภูตผีของภูเขาโจมตีเมืองเมื่อครั้งยังเด็ก แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปี แต่ความทรงจำนั้นก็ยังทำให้ เธอรู้สึกหนาวสั่น เธอส่ายหน้าและพูดว่า ฉันไม่อยากคิดถึงเรื่องนั้นอีกแล้ว หลังอาหารเย็นฉันจะพาพี่ชายไปดื่มและสังสรรค์กัน